วันนี้มหาลัยหอการค้าไทยถือว่าได้รับเกียรติตรงที่เราถูกลัดคิวเลยนะครับ ที่มาเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่จะเป็นตัวฟื้นประเทศ และก็จะทำให้ประเทศไทยและคนไทยเนี่ยได้มีชีวิตชีวาและก็มีเงินทองมากมายเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสร่วมกับ Chiva-Som ในการช่วยพัฒนาธุรกิจนี้ ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวอยากจะมา เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในอันดับ สิบ แต่เรามีรายได้สูงเป็นอันดับ สี่ ของโลก แสดงว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเป็นคนที่มีกลุ่ม ไอ เอ็น หรือมีกลุ่มที่ใช้เงินเยอะมากขึ้น แล้วเราก็จะเริ่มเห็นการท่องเที่ยวเนี่ยบางทีเศรษฐีมาในสภาพที่เขาต้องการสัมผัสธรรมชาติจริงๆของคนไทย จากการ survey และจากการสอบทานเนี่ยหลายคนเนี่ยมาดูแลสุขภาพในเมืองไทย แล้วก็ทุกคนก็ยอมรับว่าในเรื่องความสวยความงามเนี่ยคนไทยแล้วก็ทางธุรกิจของเราเนี่ยเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wellness spa เรื่องของความสวยความงามศัลยกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยจะเติบโตโดดเด่น เพราะว่าอยู่ใน สิบ อันดับธุรกิจเด่นของมหาลัยหอการค้าไทยที่เราจัดทุกปีเป็นเวลา สิบ ปีเนี่ยอยู่ติด หนึ่ง ใน สาม เสมอตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นด้วยภาพที่เราดูจากผลการประกอบการของตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าผลการดำเนินการต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจความสวยความงามโดดเด่นทั้งในประเทศและชาวประเทศจะมามากขึ้นนะครับ มหาลัยหอการค้าไทยนะครับก็เห็นว่าไทยต้องพัฒนาประเทศโดยที่เอาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการตัวนำเราจึงขอไปที่ Chiva-Som ว่าร่วมมือกับเราดีไหม เราขอประสบการณ์ระดับโลก การเจอนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติที่ดูแลสุขภาพเนี่ยทาง Chiva-Som มีโรงเรียนวิชาชีพสุขภาพและความงามอยู่แล้ว เรามีคณะวิทยาศาสตร์ที่รู้เรื่องโครงสร้างของร่างกาย ความเป็นวิทยาศาสตร์ เรื่องอาหาร และเราก็มีคณะท่องเที่ยวที่รู้เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวการบริหารโรงแรม และเราเป็นมหาลัยแห่งค้าไทยที่มีความรู้เรื่องการจัดการทางธุรกิจ ดังนั้นถ้าเราสามารถสร้างบุคลากรที่มีประสบการณ์โดยผู้สอนระดับที่ยอมรับของโลกคือ Chiva-Som จะมีโรงเรียนฝึกวิชาชีพเฉพาะ และก็ส่งคณาจารย์มาสอนที่มหาลัยหอการค้าไทย นักศึกษาก็จะมีองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่จะรู้โครงสร้างของร่างกายมนุษย์นะครับ เรื่องของการเส้นทางการเดินของเลือดของลมต่างๆ พร้อมๆกับการทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดตามวิตามินต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการลงตัวที่กลมกล่อมพร้อมๆกับการใส่ความเป็นนักบริหารเข้าไปในหลักสูตรนะครับที่เรียกว่า Integrated นะครับ Wellness and Beauty หรือว่าใช้ชื่อภาษาไทยว่าสาขาวิชาบูรณาการส่งเสริมสุขภาพและความงาม ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแบรนด์ที่เราสร้างโดย Chiva-Som กับมหาลัยการค้าไทย แน่นอนว่าเราเชื่อว่า Chiva-Som คงจะคัดกรองบุคลากรที่จบจากมหาลัยการค้าไทยเข้าไปทำงานกับ Chiva-Som แน่ เพราะว่าบุคลากรไม่ใช่เฉพาะโดดเด่นทางด้านวิชาชีพเท่านั้น คือเขาจะได้ใบประกาศนียบัตรจากกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานต่างๆที่เป็นที่ยอมรับระดับนานาชาตินะครับ ได้ใบ ประกอบทั้งนวดสวีดิชหรือเรื่องต่างๆเนี่ยเขาจะมีวิชาชีพส่วนตัวอยู่แล้ว และเขาได้มุมมองทางด้านบริหารธุรกิจและองค์ความรู้ที่ครบถ้วนในระดับปริญญาตรีเนี่ยนะครับเขาจะไปทำงานที่ Chiva-Som ได้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งสามารถที่ดำเนินการในการที่จะส่งเสริมธุรกิจสปาให้โดดเด่น ไปเป็นบุคลากรหรือไปทำธุรกิจเองได้ และนี่คือความตั้งใจความพร้อมของทางด้านมหาลัยการค้าไทย และต้องขอบคุณ Chiva-Som ด้วยนะครับที่ให้เกียรติและให้โอกาสมหาลัยหอการค้าไทยร่วมทำงานในครั้งนี้